ตัณหานั้น
ถ้าเราจะเขียนเศษเกินอย่างเช่นสิบแปด
จักไม่ออกมาถือสา ต่ออกุศล
ส่วนด้วย สิบสอง ให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะ
เพราะความพอใจแห่งทุกข์นั้น ก็คือจิตของตัณหานั่นเอง
เราก็จะพิจารณาตัวส่วนคือ สิบสอง ว่า
เป็นผู้
สิบสอง เนี่ย
ไม่ได้เป็นดี
คูณจำนวนใดมีค่า
ส่วนตัณหานั้น ก็ไม่เกิดตามเกิดตาม
เท่ากับสิบแปด หรือว่าใกล้เคียงนะ
มีความสุขมากขึ้นไป
จะพบว่า
ตัณหานั้น
สิบสอง คูณหนึ่งก็จะมี
ก็ให้เกิดตามมากขึ้นไปเท่านั้น
ผลลัพธ์คือ สิบสอง
ดูก่อนอานนท์
แล้วก็ สิบแปด
แม้บุคคล
ลบสิบสอง นะครับได้
เมื่อเราตถาคต
หกหก นี่จะเป็นเศษ
จักรู้แจ้งว่า
ก็จะเขียนได้เป็นจำนวน
ทุกแลทุก
หนึ่งเศษหกส่วนด้วย
เป็นด้วยกัน เราก็ถือเอากุศลจิตอันเดียว
สิบสอง
หมายจะให้เป็นสุขอยู่ทุกเมื่อ
ถ้าเราพิจารณาตรงนี้
ทุกข์จักไม่ได้มา
เศษหก ส่วนสิบสองเนี่ย
เพราะเราสำเร็จกุศลจิตเรื่อยไป
สามารถนำหกเนี่ยหาร สิบสอง ได้
ก็พลอยเกิดมีเท่านั้น
นะครับดังนั้นก็จะออกมาเป็น
ภายหลังเราพิจารณาด้วยญาณจักษุ
จำนวน หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง
ปัญญาแลสุ ญญ ทุกแลทุก
นำหกนะครับ หารทั้งตัวเศษและตัวส่วน
พิจารณาแล้ว ก็ตรึกตรองหาอุบาย
หก คูณ หนึ่ง ได้ หกหกคูณ
แก่ทุก
สอง ได้สิบสอง
ให้พลากออกจากกันนั้น
ต่อไปข้อที่สอง
ด้วยความมีกำลัง จนสิ้นปัญญาหาทางไปทางมาไม่ได้
ก็ทำในทำนอง
เราตถาคต
ข้อหนึ่งนะครับ
ถึงให้แก่
พิจารณาดูว่า สิบคูณจำนวนใดแล้วมีค่า
ให้วางใจ
เท่ากับยี่สิบห้า
ครั้นเราวางใจไว้
หรือใกล้เคียงแต่ไม่เกินนะ
ความ
เราจะพบว่าถ้า
ก็เลย
คูณด้วย สอง
ให้ถึง
นะครับ
นิพพานจิตในขณะนั้น
สิบคูณ สอง จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ
เราวางใจไว้
แต่ตัวเศษของเราเนี่ยคือ ยี่สิบห้า
ก่อนอานนท์
ถ้าเรานำยี่สิบห้า
เมื่อวางใจได้จึงได้อัพยา
ลบ ยี่สิบก็จะเหลือ ห้า
มีเหตุชื่อว่า
ก็จะมีเศษคือ ห้า นะครับ
เจ้าอัพยากฤตเป็นต้น
ก็ใส่ห้า เป็นตัวเศษ
เป็นองค์พระอรหันต์
ส่วนด้วย สิบ
ที่ได้เข้าตั้งอยู่ในพระนิพพาน
และถ้าพิจารณาต่อไปตรงนี้
ลำดับนั้น
ห้า
พระพุทธเจ้าจึงตรัสเทศนาคาถา
สามารถที่จะหารสิบได้ลงตัว
แก่เรา
เราก็นำ ห้า เนี่ย
ดูก่อนอานนท์
หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ
เราอรหันต์นั้น จะได้เทศนาแก่เราตถาคตพระองค์
ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น จำนวน สองเศษหนึ่ง
ก็หาไม่ได้
ส่วน สอง
ย่อมมีเป็นของสำหรับโลก สำหรับไว้ตนสัตบุคคลทั่วไป
ข้อต่อไปนะครับข้อที่สาม
ไม่ใช่ของแห่งเราตถาคตและของผู้หนึ่งผู้ใดเลย ดูก่อนอานนท์ เราตถาคตเป็นผู้ไกลจากกิเลสแล้วจึงได้ซึ่งพระอรหันต์
ข้อที่สามเนี่ย พิจารณานะครับว่า ยี่สิบสี่คูณจำนวนใดได้เท่ากับ
จากกิเลสแล้ว ผู้
สามสิบ หรือใกล้เคียง
ได้พระอรหันต์เสมอ
ก็จะได้ผลลัพธ์คือ หนึ่ง นะครับ
ผู้ใด
ยี่สิบสี่
ยังไม่ปราศจากกิเลส
คูณ หนึ่ง
แม้จะอ้อนวอน
ก็จะได้ ยี่สิบสี่
อรหัง
แต่ว่าตัวเศษของเราคือ สามสิบเอาลบออกเหลือ
จนได้วันตาย
หก
ก็ไม่อาจ
ดังนั้นก็จะ
เลย
มีเศษคือ หกส่วนด้วยยี่สิบสี่
แต่ความจากเปล่าเท่านั้น แต่ก็เข้าใจว่า
และถ้าเราพิจารณาต่อไปในส่วนนี้
ไม่ได้ ไม่เป็นประมาท
จะเห็นว่า หก เนี่ย
ได้อ้อนวอน
สามารถหาร ยี่สิบสี่ ได้เราก็นำหกเนี่ย
เจ้า หาก แล้ว
หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ ตรงนี้
ก็จะนำตน
ก็จะได้เป็น
พาน เข้าใจเสียอย่างนี้ ชื่อว่าเป็น
จำนวนหนึ่งเศษ
แล้ว แม้เมื่อได้
หนึ่งส่วนสี่
ลามกมลทินแห่งกิเลส
เอาหกหารทั้งเศษและส่วนนะครับ
ก็ได้อ้อนวอนพระอรหันต์
ข้อต่อไปข้อที่สี่ครับ
ให้มาตั้งอยู่ในตัวตนอันปราศเปื้อนด้วยลามกมลทินแห่งกิเลส จะมีทางได้มาแต่ไหน เปรียบเหมือนดังมีสระอยู่สระหนึ่ง เต็มไปด้วยของเน่าของเหม็นสารพัด
ข้อที่สี่ ยี่สิบ
มีน้ำเน่าเหม็นสาบเหม็นคาว
เจ็ด นะครับ พิจารณาว่าคูณจำนวนใดแล้วใกล้เคียงหรือเท่ากับ สามสิบหก จะเห็นว่าถ้าเอา ยี่สิบเจ็ด
ร้องเรียกให้อานนท์
คูณสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ
ลง เน่ากับด้วยเขา
ห้าสิบสี่
อานนท์จะ
จะเกินถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็เอา ยี่สิบเจ็ด คูณ
เราจะตอบให้ชัดเจน
คูณหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ด แต่ตัวเศษของเราคือ สามสิบหก เอา สามสิบหก ตั้ง
แปดเปื้อนด้วยน้ำเน่า
ลบออก
ได้ดังนั้น
ยี่สิบเจ็ด
องค์พระอรหัน
ก็จะมีผลลัพธ์คือ เก้านะครับ
อาจ อยู่กับด้วยบุรุษ
ดังนั้นเราก็จะได้ว่า
ได้เหมือนกัน ถ้าอานนท์ลงไปอยู่กับด้วยบุรุษแปดเปื้อนไม่ได้ องค์อรหันต์
จำนวนหนึ่งนะครับเศษ
ไม่อาจตั้งอยู่กับ
เก้าส่วนด้วย
คน แปดเปื้อนด้วยราคะหรือกิเลสได้เหมือนกันเช่นนั้น
ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง
ดูก่อน
และถ้าเราพิจารณาในส่วนนี้
จะอาจลงไปอยู่
จะเห็นว่า เก้า หาร ยี่สิบเจ็ด ได้
ไม่
เราก็นำ เก้า หารทั้งเศษและส่วน ก็จะออกมาเป็นจำนวนหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ
ลงไปอยู่ด้วยไม่ได้
เก้า เก้า หาร เก้า รับ หนึ่ง เก้า หาร ยี่สิบเจ็ด รับ สาม นะครับ
รับไป
ก็ให้นักเรียนได้พิจารณานะ ถ้าสงสัยอย่างไรก็ค่อยถามเข้ามานะครับ
เลย